สวีดัสสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Oxygen Not Included Space Out DLC ดาวหนาวเหน็บ วิลลี่ อ่าโอเคไหนดูสิตอนนี้ ใครกำลังทำอะไรแมรี่กำลัง อันนี้อยู่นะเออกำลังแบบว่าอัปเกรดอัปเกรดเครื่องเออเราไม่รู้ว่าไอ้เจ้าเครื่องนี้อ่ะ มันกินไฟเท่าไหร่อ่ะผมเห็นแค่ตอน สองพัน วัตต์ไงเอออยากเห็นตอนมันอัปเกรดแบบ เต็มที่แล้วนะไม่รู้ว่ามันจะเท่าไหร่อ่ะนะไอ้เจ้าเนี้ย เครื่องเนี่ย สองพัน ป่ะอาจจะเป็น สี่พัน ก็ได้นะโอเควันนี้เดี๋ยวเราจะมาขยายนี่ครับพื้นที่ไอ้เจ้า อ่าแบมมอสเนี่ยครับเจ้าแบมมอสมันจะต้องการพื้นที่เออเราทำไม <laughs> ไอ้ลูกแบมมอสกำลังหลับ เป็นเด็กน้อยโอ้โหมันหลับน่ารักจังเลยมันเหมือน ลูกแกะเลยนะถ้าหลับมันอะเออ น่ารักน่าชังมากเลยอ่ะอ่าเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเราจะ นี่ครับเราจะต่ออ่าระบบวงจรนะต่อเข้าไปเพื่อที่จะ เวลาแรดโบเต็มนะครับจะให้เจ้าเครื่องเนี่ยหยุดทำงานนะครับไม่งั้นมันจะสะสมแรดโบไปเรื่อยๆ เออแล้วมันก็จะยิงมาทั้งที่แรดโบที่ใช้อยู่มันยังไม่เต็มเลยเอาเรากำหนดไว้ประมาณสัก อ่าหนึ่งร้อยก่อนไหม เออหนึ่งร้อยหนึ่งร้อย เออแบตเตอรี่ตัดออกไปแล้วโอเคเดี๋ยวเราต่อระบบอัตโนมัติไปก่อนนะถ้ามันไม่มีระบบอัตโนมัติอยู่ตอนนี้นะครับเดี๋ยวเวลามันก็จะยิงแบบแรดโบเรื่อยๆไงยิงไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บมันไม่อยู่สักทีมันเปลืองไฟนะเออเราก็สั่งเขาปิดไว้มันก็ดีนะเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการ สร้างเรือนเพาะปลูกไอ้เจ้าเนี่ยครับไอ้เจ้า ต้นฟักทองพลูเนี่ยเออเจ้าต้นฟักทองพลูมันจะต้องอยู่ในอุณหภูมิที่ติดลบใช่ไหมติดลบเท่าไหร่ไหนดูสิจำไม่ได้แล้วไหนดูสิ อ่ะฟักทองพลูอยู่ในอุณหภูมิติดลบห้าสิบห้าถึงลบสิบสี่ เออลบสิบสี่ขึ้นไปใช่ไหม ลบสิบสี่ลงมาเนี่ยนะถ้าเกิดถ้าเกิดจะพูดให้ถูกนะลบสิบสี่ลงมาบริเวณตรงนี้มันลบสามสิบนะลบสามสิบถ้าในระยะยาวเราอยากที่จะปลูกในระยะยาวเราควรที่จะเอามาปลูก ด้านบนตรงนี้นะเพราะตรงนี้มันมีเครื่องทำความเย็นอยู่ด้วยไง แต่ว่าด้านบนตรงนี้เราจะเอาเป็นจุดสิ้นสุดแล้วครับถ้างั้นเราก็ต้องเอาไปออกไปปลูกข้างนอกใช่ไหมเนี่ยหรือว่ามันอาจจะมีที่อื่นที่เย็นกว่านี้ปะ เออมันไม่มีนะก็คือเราปลูกชั่วคราวไว้ก่อนก็แล้วกันนะ ปลูกชั่วคราวไว้ แถวๆนี้ก็ได้ครับ พื้นที่ตรงนี้เราว่างอยู่ไงอ่าเราก็ จัดการเราจะสร้างเป็นห้องนะ อ่าห้องปิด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 ตรงนี้ปิดตรงนี้อ่าตรงนี้เดี๋ยวเราจะต้องเดินสายไฟมาใหม่ไหมเนี่ยเออเราต้องดูทางไฟเราด้วยครับคุณผู้ชม อ่าตรงนี้มัน วัตต์ไม่ได้ใช้นะ วัตต์ไม่ได้ใช้ เราจะเอาวัตต์มาจ่าย สูงสุดตอนนี้สูงสุดอยู่ที่สี่ร้อยยี่สิบวัตต์เหรอสี่ร้อยยี่สิบวัตต์ถ้าเราเอาเครื่องเอทานอลมามันไม่รู้กี่วัตต์นะตอนนี้ผมสั่งวิจัยไอ้เจ้าเครื่อง เอทานอลอยู่นะครับ ก็คือผลิตเอทานอลจากขอนไม้นั่นเองเนี่ยแหละ ยังไม่ได้ผลิตเลย เอ้ย ยัง ยังวิจัยไม่เสร็จเลย เดี๋ยวรอเขาวิจัยเสร็จแล้วเราก็จะได้มาเริ่มทำกัน แต่ว่าตอนนี้เราสามารถที่จะวางไว้ก่อนได้เลย เพราะว่าเราจะเอาไฟจากจุดนี้นะ จุดนี้ อ่า จุดนี้ใส่ได้ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น เอ่อ ก็อยู่ตรงนี้ได้อยู่นะ แปลง แปลงปลูกพืช แล้วก็วางเลยนะครับว่าคุณผู้ชม อุ๊ย เรายังไม่มีแปลงไฮโดร เออ แปลงไฮโดรลิขิตนะ เออ งั้นเราก็วางเป็นอันนี้ก่อน วางเป็นพื้นไว้ก่อนกันแล้วกันนะ อ่ะ พื้นแบบนี้ อ่า เอาสูงสักเท่าไหร่ดีอ่ะ เอาสูงสักสี่กันแล้วกันนะ แบบนี้นะ อ่า แบบนี้แล้วก็ตรงนี้ก็ขุดออกไป อ่า ตรงนี้มันน่าจะขุดออกไปได้มั้ง เออ ขุดออกไปได้แล้ว แล้วตรงนี้เราจะต้องมีเครื่องเอทานอลหนึ่ง แล้วก็เราจะเอาปลูกเป็นแบบสวนผักเล็กๆนะ ให้ ให้เขาอ่ะได้เริ่มทำสวนผักเล็กๆน้อยๆตรงนี้นะ ในระหว่างนี้เราก็ดูการอันนี้ไปก่อนกันแล้วกันนะครับ รอการวิจัยของเราเสร็จสิ้นนะนะ โอเค เสร็จเป็นที่เรียบร้อย เออ เราได้พื้นที่สำหรับการเพาะปลูกแล้วนะ เอ้ย ใครมา เอ้ย เราต้องการใครมาเพิ่มอีกหรือเปล่า เออ ตอนนี้เรายังไม่ต้องการนะครับ เพราะว่าเรามี เอ่อ ทุกคนที่สามารถทำงานที่ต้องการได้แล้ว อุ๊ย ไข่หิ่งห้อย เออ เราสำคัญมากเลยนะเนี่ย ไข่หิ่งห้อย เดี๋ยวเราจะต้องทำการเลี้ยงหิ่งห้อยด้วยนะครับ อ่า ไหนดูซิ ตอนนี้การวิจัยของเราเสร็จหรือยัง เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เออ ต่อไปเราก็วิจัยเจ้าสิ่งนี้ก่อนเลยนะ เนี่ย ที่เก็บก๊าซนะ ใช่ครับ เพราะว่าเราต้องวิจัยที่เก็บก๊าซนะ เพราะว่าตอนนี้ดูสิ เอ่อ ก๊าซไฮโดรเจนของเรามันเริ่มแบบขยายตัวมากเกินไปแล้วนะ เราจะเอาไปเก็บไว้สักแห่งก่อนนะ ก่อนที่เราจะมีพื้นที่สำหรับวางอ่ะ เออ มันยังไม่มีพื้นที่ เอ่อ วางแบบเป็นที่เก็บก๊าซแบบ infinity นะ ผมว่าจะเอามาไว้ ไว้ตรงนี้แหละครับ แต่ว่ายังไม่ได้เริ่มทำอะนะ โอเค เรามาออกแบบก่อนนะครับ เราจะวางไอ้เจ้าเครื่องเอทานอลนะ เอาไว้ตรงนี้เนี่ย วางเครื่องเอทานอลไว้ตรงนี้ ปึ๊บปึ๊บ วางไว้ตรงนี้ ตรงนี้ได้ อ่า วางเครื่องผลิตเอทานอลครับ เขาก็จะผลิตเอทานอลออกมาเท่าไหร่เนี่ย อ่า ไหนดูซิ เจ้าเครื่องสกัดเอทานอลก็จะสิ่งที่ได้ก็จะมีดินเน่าออกมา โอ้ สามร้อยสิบสามกรัมเลยนะ แล้วก็มีเอทานอลห้าร้อยกรัมใช่ไหม เออ แล้วไอ้เจ้าต้นนี้ล่ะมันต้องกินเอทานอลเท่าไหร่วะเนี่ย ไหนดูสิ เจ้าต้นนี้หนึ่งต้นใช้เอทานอลสิบห้ากิโลกรัม โอ้โหสิบห้ากิโลกรัม เราต้องวางสามเครื่องถึงจะพอนะ เออวางเครื่องเดียวต่อหนึ่งต้นไม่รู้จะพอหรือเปล่าเนี่ยปลูกสองต้นวางสองเครื่องนะ เออแล้วแล้วไฟมันใช้เท่าไหร่วะเนี่ยลืมดูเลยอ่ะอ่ะเดี๋ยวดูซิเอทานอลใช้ไฟเท่าไหร่เอทานอลใช้ไฟสองร้อยสี่สิบวัตต์นะก็วางเครื่องเดียวไปก่อนนะก็ปลูก เครื่องเดียวปะเครื่องเดียวแล้วก็ค่อยจับแบมมอสอะแล้วก็ย้ายแบมมอสมาอยู่บริเวณแถวนี้ก็แล้วกันนะอ่ะอันดับต่อไปเราก็จะต้องวางเป็นพื้นที่สำหรับเพาะปลูกด้วยนะเออมันอาจจะปล่อยแบบต่อวิไงแต่อันนั้นมันต่อวันใช่ไหมเครื่องเดียวก็อาจจะพอหรือเปล่า ใครจะไปรู้ครับน่าจะพอนะอ่าเราก็วางไปเลยนะ อ่าแบบนี้แบบนี้ ใส่ตะข่าย ปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ใส่พื้นลงไปแบบนี้ปึ๊บ ปึ๊บแบบนี้นะแล้วก็อย่าลืมนะต่อ เอ่อสายไฟให้กับเขาด้วยนะต่อสายไฟ อ่ะแบบนี้อ่าวงจรนี้มันยังใช้โหลดไม่เยอะนะเราสามารถที่จะต่อเข้าได้นะเออยังไม่เปิดเครื่องข้างบนเฉยๆครับเนี่ยไอ้เครื่อง เอ่อเก็บรวบรวมแลบโบเนี่ยมันกินเยอะมากเลยนะเราก็ต่อไว้ก่อนก็แล้วกันนะเผื่อจะได้อ่ะตรงนี้เรามีศูนย์วิจัยพันธุ์พืชไหมเนี่ยโอ้โหเรายังไม่ได้วิจัยเลยล่ะ เออเดี๋ยวรอการวิจัยของเราเสร็จซะก่อนนะ เอาละในระหว่างที่เรารอเขาวิจัยนะเดี๋ยวเราจะมาปรับปรุงพื้นที่ตรงนี้ครับเราจะเอาพื้นที่ตรงนี้เป็นที่ เก็บ ไฮโดรเจนของเราอะนะเก็บถังไฮโดรเจนไม่รู้ว่าถังไฮโดรเจนมันจะใหญ่ขนาดไหนไงเราก็เอ่อทำไว้สัก ประมาณนี้ดีไหมเออประมาณนี้นะแล้วก็ นี่ไงมันจะต้องมี พื้นที่ตรงนี้นะครับไปแล้วก็ สามที่ปะ ไม่รู้มันสูงสามช่องหรือสูงสี่ช่องนะเราก็ให้เขาขุดตรงนี้ไว้ก่อนนะอ่ะจัดการมาเร่งมือ อ่ะทำบริเวณนี้เคลียร์พื้นที่บริเวณนี้ฉันอยากจะได้พื้นที่บริเวณนี้มาใช้อ่ะเออมันมีของกินอยู่ด้วยเนี่ยพิบแอปเปิลเนี่ยเออมาจัดการทำให้มันเสร็จสิ โอเคเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะโอ้ตอนนี้โอ้โหการวิจัยเราก็เสร็จเหมือนกันนะนี่ไงถังก๊าซมันใช้เท่าไหร่วะเนี่ยโอ้พื้นที่ตรงนี้เหรอ ปึ๊บถ้าเกิดเราวางตรงนี้กับตรงนี้โอ้ วางได้เยอะเลยนะเนี่ย อ่าวางวาง หกถังไม่รู้จะพอหรือเปล่านะเออตรงนี้เราก็ต้องเป็นพื้นที่แบบเออสำหรับ อากาศด้วยนะนี่ไง เออ ให้อากาศมันผ่านไปได้ด้วย อากาศมันจะได้โฟลว์ขึ้นไปข้างบนนะ อ่า แล้วก็ใส่บันไดตรงนี้นิดนึงอะนะ เพื่อความสวยงามนั่นเอง แล้วก็ โอ้เกินนี่ไง เออ เราจะจะเราจะต้องมาวางนะ ในระหว่างที่เราจะทำการสร้างนี้เราก็ให้เขาวิจัยเจ้าสิ่งนี้เพิ่มขึ้นมาเลยก็แล้วกันนะ อ่า นี่ไง เราจะวิจัยการเพาะปลูกครับ การวิจัยเพาะปลูกด้วยนะ มันจะได้ไวยิ่งขึ้นนะนะ เออ จัดการวิจัยไปให้มันเรียบร้อยแล้วเราก็มาวางท่อกันดีกว่าครับ เอาเป็นแบบนี้เลยกันแล้วกันนะ เราก็จะตัดออกไปเลยครับ ตัดออก ตัดตรงนี้ออก แล้วก็ต่อท่อด้านบนไปเลยนะ เนี่ย ตรงนี้ก็ตัดออกไปเลยนะ ตัดออกมาแบบนี้ แล้วก็ต่อท่อแบบนี้มาเลยนะ เนี่ยมาเข้า เข้านี้ออกนี้มานี้ ออกอันนี้ ออกอันนี้ลงข้างล่าง ดีไหม เออ ใช่ ออก ออกจุดนี้ลงข้างล่าง โอเค ออกจุดนี้ลงข้างล่าง แล้วก็ออกจุดนี้ เฮ้ย มันต้องออกข้างล่าง แล้วก็ขึ้นข้างบน เอ้ย ไม่ใช่ครับ ต้องเอามาแบบนี้นะ เออ มาแบบนี้ แล้วก็เข้าข้างบน แล้วก็ออกจุดนี้ลงข้างล่าง อ่า มันจะได้มาออกจากช่องนี้พอดีเลยไง มาเข้าแบบนี้เลยอะนะ โอเค เออ น่าจะได้อยู่มั้งครับเนี่ย แบบเนี้ย เออ ไม่มีปัญหาอะไรป่ะ แล้วผม จะตัดตรงนี้ทำไมก็ไม่รู้นะ เออ ตัดไปแล้วนะ ไม่เป็นไรนะ เออ ตัดไปแล้วก็ไม่เป็นไร ไหนดูซิมีใครมาอีกวะเนี่ย เดี๋ยวดูซิ เออ เรายังไม่ต้องการใครเอาดอกอันนี้มาก็แล้วกันนะ เดี๋ยวเราจะค่อยทำการ อ่า วิจัยใหม่กันแล้วกัน วิจัยเมื่อไรเราจะได้ทำการวิจัยระบบแก้วสักที เราจะได้ไม่ต้องเอาเอทานอลไปเผาทิ้งกันนะ เออ ตอนนี้เอทานอลที่เราใช้ โอ้โห มันก็ไม่ได้ใช้เยอะนะครับ ไหนดูกำลังไฟที่เราสั่งเขาทำดิ โอ้ พอจูนเครื่องแล้วมันกลายเป็น สามพัน วัตต์เลยนะ ตอนนี้เราผลิตไฟได้ สี่พันสองร้อย วัตต์ โอ้โห คือแบบว่าแรงมากเลยเนี่ย ไหนดูซิ เออ เครื่องนี้ไฟฟ้าจะสตาร์ทนานหรือเปล่า สตาร์ทปึ้นเดียวนี่ติดเลยปะ มาหรือยัง ไหนดูซิ เอ้ย โอ้โห ดูสิ โอ้โห เครื่องสตาร์ทไม่ถึงสองวิ เสร็จแล้ว เอ้ย เมื่อกี้เสียงเตือนอะไรก็ไม่รู้ อ่า ไหนดูซิ อ่า เราจัดการมาเร่งงานก่อสร้างของเราให้มันเสร็จๆไปดีกว่าครับ อ่า งานก่อสร้างเราเป็นเลเวลเจ็ดนะ เอ่อ ทำพื้นที่ข้างบนตรงนี้ให้มันเสร็จเรียบร้อยนะ เลเวลเจ็ด เลเวลเจ็ด ไม่งั้นเขาก็จะไปทำงานของเขาก่อนนะ เออ ใครที่ว่างจากงานส่วนตัวก็มาเร่งมือช่วยกันสร้างงานก่อสร้างตรงนี้ให้มันเสร็จไปโดยเร็วๆ ดูพี่แคนตัวน้อย โอเค เสร็จแล้วที่เก็บก๊าซชั่วคราวของเรานั่นเองนะ เออ แล้วทำไม อ๋อ ตรงนี้มัน อ๋อ มันส่งมานะ ต้องส่งมาก่อนใช่ไหม พอก๊าซเต็มแล้วก็ค่อย อ่า เอาไปเก็บนะ โอเค ที่เก็บก๊าซชั่วคราวเราก็ได้ทำมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ พร้อมที่จะไปสร้างด้านล่างแล้วนะ เออ ตอนนี้เราก็จะมาสร้างแปลงไฮไฮโดรโปนิกนะ เออ เดี๋ยวเราจะต้องมีศูนย์วิจัยด้วยนะครับ สำหรับเกษตรกรที่มีแบบว่าการอัปเกรดเรียบร้อย เราก็จะมาทำงานวิจัยกันที่นี่ โอเค แล้วก็จะต้องมีนี่ครับแปลงไฮโดรโปนิก ก็เอาไว้เลยนะ เอ้ย เดี๋ยวมันต้องใช้แสงสว่างหรือเปล่า เออ ไม่น่าจะต้องใช้หรือเปล่า เอ้ย แล้วทำไม อ๋อ เขายังไม่ได้ปิดใช่ไหม เออ เหลือปิดตรงนี้นะ แล้วก็มันก็จะกลายเป็นที่นะ อุ้ย ไอตัวที่มันโตแล้วเหรอ ไอตัวน้อย มันโตไวจังเลยอ่ะ โอ้โห โอ้ หรือว่า โอ้ เราไปจับมาจากที่อื่นมาเนี่ย เอ้ย เดี๋ยวนะ ไอตัวเล็ก ตัวเล็กมันหายไปครับ เพราะว่ามันน่าจะโตแล้วครับเนี่ย มันก็เลยอันนี้นะ โอเค เรามาสนใจเจ้าสิ่งนี้ดีกว่าครับ นี่ไงที่เราวิจัยมา ก็คือเราวิจัยการวิจัยพืชมา การวิจัยพืชแล้วเราก็ป้ายสวนหย่อมนะ ดีมากเลยนะ ให้ค่า อุ้ย นี่ไง หลอดรังสี เอ้ย มันไม่ได้หายนี่หว่า เออ แต่ว่ามันอยู่ มันกลับไปอยู่ในการวิจัยพืชแทนนะนะ เออ โอ้โห เฮ้ย ไม่เป็นไรหรอกครับ ยังไงเราก็ ได้แบบว่าที่ผลิตรังสีแบบ Infinity แล้วนะ โอเค ไม่เป็นไรนะ ก็ถือว่าเจ้าๆกันไป อ้อ ตรงนี้เราก็อย่าลืมใส่ท่อกันความร้อนด้วยนะ เราจะส่งเข้าไปเลยนะ ส่งเข้าไปแบบนี้ เออ ให้เขามาสร้างบริเวณตรงนี้นะ อาจัดการเร่งงานเป็นเลเวลเจ็ด อาจัดการสร้างพื้นที่ทำเกษตรแนวใหม่ของเราให้มันเสร็จสักทีหน่อยสิ อยากจะดูแล้วว่าเราจะสามารถปลูกได้หรือเปล่านะ เอ้ย ต้นอันวีโอของเรานี่มันไม่มีคาร์บอนไดออกไซด์ลงมาแล้วใช่ไหม เออ แต่ต้นข้างล่างมันก็ยังมีอยู่ใช่ไหมเนี่ย เออ ดีมากเลยนะ อ่ะ จัดการเร่งสร้าง โอเค เสร็จแล้ว พื้นที่ปลูกของเรา ตอนนี้เรายังไม่มีนักเกษตรกร โอ้โห มันต้องใช้ปุ๋ยอินทรีย์ด้วยครับ โอ้ เดี๋ยวเอาไว้ที่หลังก็แล้วกันนะ ตรงนี้ก็กลายเป็นสวนหรือยัง อ่า นี่ไงกลายเป็นเรือนเพาะชำแล้วนะ เราก็จะเอาต้น ฟักทองพลูที่มีอยู่ต้นเดียวเนี่ยเอามาปลูกไว้ก่อนนะ เออ นี่ไง เขาก็จะทำการเอาไม้นะครับมาใส่เครื่อง เครื่องมันก็จะผลิตอ่าไฮโดรเจนออกมา เอ้ยไม่ใช่ เอทานอลนะ เอทานอลออกมาแล้วก็แจกจ่ายให้กับพืชพันธุ์ของเรานะ เออ มันปลูกต้นเดียวไม่รู้จะปลูกติดหรือเปล่าเนี่ย เอาปลูกสักสองต้นได้ไหม คัดลอกนะครับ แปะไว้สักสองต้นก่อนนะ เออ ถ้ามันมีต้นต่อไปผมอยากให้เขาปลูกต้นใกล้ๆก่อนไง จะได้ไม่ต้องเอาอันนี้ไง เออ นี่ไง ปลูกไปนะ เป็นพืชชั่วคราวให้กับไอ้เจ้าแบมบอสของเราเนี่ย เออ นี่ไง ฟักทองพู เอาให้แบมบอสกิน เออ พอไหมเนี่ย สอง สองพัน สองพันแคล โอเค หลังจากนี้เราจะมาทำการดูก่อนนะว่าตอนนี้ โอ้ย โอ้โห เม็ดยา เอามาก่อนเลย <laughs> เอาเราจะสร้างเครื่องผลิตชุดสูทแล้วนะครับ ชุดสูท นี่ไง เราจะผลิตชุดสูทกันที่นี่ไง อ่า นี่ไง วางไว้ตรงนี้เลยนะ อ่า แล้วก็ดึงไฟจากจุดนี้แหละครับ ไฟจุดย่อม นี่ไง ดึงใส่เข้าไป เพราะว่าชุดสูทเราจะใช้ไม่เยอะนะครับ ไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่านะ เดี๋ยวเราก็สั่งให้คนแบบเอาแร่วูฟเฟมเนี่ยมาผลิตเลย แร่วูฟเฟมเอามาทำเป็นคังเซน โอ้ เหลือน้อยแล้วครับ แต่ว่าเรามีแร่เหล็กตั้งสิบห้าตัน เอามาก่อนเลยนะ เอามาเท่าไหร่ดีอะ ยี่สิบ ยี่สิบพอหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันนะ อ่า ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป เพราะว่าเรามีเหล็กจากด้านบนนะครับ ก็คือนี่ไง เหล็กจากตรงนี้มันสามารถขุดเราได้เหล็กเลยอ่ะ ก็ไม่รู้ไปขุด ขุดตรงนี้ได้หรือเปล่า จะเสี่ยงไหมเนี่ย ผมยังไม่ค่อยอยากให้คนไปเท่าไหร่เลยนะ อ่ะ ตรงนี้มันเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหม อ่ะ เราก็ต่อสายไฟเข้าเหมือนเดิมนะ นี่ไง เอ่อ ระบบเวลาแลดโบมันเต็มแล้วเขา เขาก็จะสั่งปิดนะ ปิดไว้ ไม่ให้เครื่องทำงาน มันจะได้ไม่ต้องเปลืองไฟนะครับคุณผู้ชม โอเค ตั้งผลิตออกมา ผลิตชุด เอลี่ เอารีบสร้างหน่อยสิ เอลี่ ไป อ่า เรียบร้อยแล้วครับนี่ครับ เราก็จะได้ชุดสูทอวกาศนะ โอ้ ตอนนี้เรามีเส้นใยอ้อ เราสามารถที่จะผลิตได้สองตัวนะ เออ ผลิตสองตัวเราจะเอามาทำบริเวณตรงไหนดี เออ ตรงนี้มันไม่มีใครมาสร้างอะเนี่ย เออ เราเล่นเป็นเลเวลแปดเขานิดนึงนะ อ่า เดี๋ยวเราจะทำทางลงไปข้างล่าง อันนี้มันเป็นการวิจัย วิจัยพันธุ์สัตว์เหรอ เออ วิจัยพันธุ์สัตว์ นี่ครับผมเห็น เออ มันมี เหมือนตรงนี้มันจะมีแท่นวาร์ปหรือเปล่า ไม่รู้นะ ไม่งั้นทางลงเราก็ต้องทำทางลงตรงนี้นะครับคุณผู้ชมนี่ไง ให้เขามา เดี๋ยวเราจะรื้อเจ้าตัวนี้ออกหรือเปล่า เออ เอาไปใช้ เราใช้เจ้าตัวนี้ไปก่อนก็ได้นะครับ เพราะว่า เออ เราไม่เจอเขตความร้อนที่เราจะต้องใช้ชุดลงไปอะนะ เออ เราก็ใช้อันนี้ไปก่อนก็แล้วกันนะ ให้เขาขุดเลยก็แล้วกัน พื้นที่ทางตรงนี้เราก็ขุดมาแบบนี้นะ ให้เขาขุดมาแบบนี้ เออ มันถึงตรงไหนวะเนี่ย เออ ทางลงตรงนี้ตรงนี้ ปึ๊บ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  แบบนี้ ตรงนี้ก็ขุดเป็นพื้นที่ เป็นพื้นที่แบบนี้ ปั๊บ อ่า ตรงนี้ก็เป็นทางลงนะ อ่า ทางลงลงไปแบบนี้ เออเราจะต้องไปสำรวจดูข้างล่างมันมีอะไร บ้างหรือเปล่าเนี่ยโอ้ยตรงนี้มันมีแร่เหล็กอยู่ด้วยนะ มีแร่เหล็กดีมากเลยเนี่ยเออเราก็จัดการ ทำเสาลูดเออตรงนี้มันมีแร่เหล็กนะเราเอาแร่เหล็กมาทำดีกว่าครับ ใช่ครับมันเป็นเหล็ก เอ่อลูดลูดโอ้ด้านนี้ลูดได้ไหมเนี่ยเออลูดลูดด้านซ้ายลูดด้านซ้าย มา อ่าเอาแร่เหล็กมาทำเพราะว่าเขาจะได้เอาเหล็กจากที่ใกล้มา ใส่ได้เลยนะเออน่าจะรวดเร็วทันใจ ป้ายเขียนไว้แต่ไม่เคยอ่านไม่เคยจำอันแน่ชอบเล่นเครื่องกับเราอะ เอาล่ะไหนดูสินายเจาะลึกเข้ามาถึงขั้วหัวใจหรือยังโอ้ เจาะลึกลงมามากเลยนะเออประมาณจากอันนั้นนิดนึงอะ <laughs> อ่ะตรงนี้โอ้ยตรงนี้มันมีต้นอะไรวะเนี่ย เออสปิตตี้กรับฟุต เออสปิลลี่กรับฟุตเออต้น ต้นอันนี้โอ้นี่ไงเรามีแบมมอนเนี่ยเราต้องขุดตรงนี้ไปด้วยนะอาจัดการอ่าขุดขุดขุดแล้วก็ขุด ตรงนี้เจาะนะเจาะนะเออเดี๋ยวเราจะเจาะไปหา พื้นที่โกดังตรงนี้ด้วยครับนี่ไงเจาะเข้าไปเลยนะพื้นที่โกดัง นี่มันน่าจะอยู่ได้ปะเออมันไม่มีอะไรเลยเหรอพื้นที่ข้างล่างอ่ะ โอ้แท่นวงแท่นวาร์ปไม่มีเลยนะเออผมนึกว่าผมจะขุดมาแล้วก็เจอกับแท่นวาร์ปซะอีก แต่ว่ามันไม่มีนะมันมี เฮลิไดเซอร์เออมันมี ไกเซอร์อยู่ตรงนี้ด้วยครับเนี่ยเออเรามาตรวจดูกันดีกว่าครับว่ามันเป็นอะไรนะ ไกเซอร์บ่อน้ำมันดิบ ว้าว บ่อน้ำมันดิบอย่างนั้นเหรอเอ้ยโอ้โห บ่อน้ำบ่อน้ำมันดิบข้างๆเกลือแล้วอันนี้มันคือเครื่องอะไรเนี่ย โอ้มีการค้นพบโรงไฟฟ้าพลังงานความร้อนอะ โรงไฟฟ้าพลังความร้อนใต้พิภพเหรอถูกทิ้งไว้เหรอการสแกนของฉันระบุว่าสิ่งก่อสร้างนี้อำนวยความสะดวกประกอบอาคารเหล่านี้อุ้ยเดี๋ยวนะ มันเป็นเครื่องผลิตไฟฟ้าเหรอ เออ อันนี้คืออะไรครับ ไอ้เจ้านี่ ค้นพบโรงไฟฟ้าพลังงานความร้อน เชื่อมต่อปลั๊กความร้อนใต้พิภพอีกครั้ง ดำเนินการกิจการโรงไฟฟ้า แล้วก็ล้างช่องระบายน้ำใต้พิภพเหรอ เฮ้ย มันมี ซี เก้าหก ตรงนี้ ซี หนึ่งสาม อู้ ซี หนึ่งสาม อยู่ตรงนี้นะ แล้วอันนี้คือถูกบล็อก โอ้ ซี สามสิบหก โอ้ย มันมีอุนจิตรงนี้ด้วย <laughs> เอ้ย เออ โอ้โห มันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย โอ้ นี่ไง โรงไฟฟ้าอยู่ตรงนี้ครับ ปั๊ม เอ้ย เดี๋ยวนะ มันผลิตไฟฟ้าให้เราได้เหรอ ก็ไม่เห็นมีนะ นี่ไงผมกดช่องสัญญาณไฟฟ้าไม่มีนะ เออ มันจะผลิตยังไงอะ หรือว่ามันจะปั๊มเป็นความร้อนออกมา ก็ไม่รู้นะ มันตั้งอยู่ตรงไหนบ้าง สามจุดป่ะเนี่ย โอ้โห สี่จุดเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ตรงนี้ โว้ว โอ้ย ข้างล่างเป็นป่าครับ เอ้ย ข้างล่างเป็นป่า โอ้ย มีต้น เออ อาร์เบอร์ ต้นอาร์เบอร์นี่มันก็คือมันจะให้ไม้กับเราด้วยนะ เออ แล้วมีเจ้าพลิปด้วยครับ เออ เราจะเอามันไปเลี้ยง เจ้าแบมมอส อ่ะ จับแบมมอสไป โห อุนจิแกนี่เต็มเลยนะ เอ้ย เมล็ด เมล็ดแอปเปิลพุทเอามาปลูกได้อีกไหมเนี่ย อ่ะ เราลองดูสิ ปลูกอีกหนึ่งเม็ด อ่ะ ตรงนี้มันพอหรือเปล่า โอ้โห เออ เครื่องเดียวก็พอนะ ค่อยๆปลูกไปเรื่อยๆก็น่าจะได้อยู่ครับตรงนี้นะ เออ แล้วอันนี้ล่ะ โอ้ย มีการค้นพบสิ่งก่อสร้างที่ไม่คุ้นเคยในอาณาจักรของเรา มีการเคลื่อนไหวอยู่ข้างใน เฮ้ย เหมือนจะมีคนอยู่ปะเนี่ย ดูเหมือนว่าจะ แต่ไม่ว่าผู้อยู่อาศัยจะเป็นใครดูเหมือนว่าเขาจะระแวดระวังเราอะนะ เอ้ย เคาะประตู ก๊อกก๊อก อ่า จัดการ สั่งใครสักคน เลเวลเจ็ด มาเคาะประตูดิ ใครก็ได้ คนนี้ป่ะ เอลี่ เอลี่ไปเคาะประตูดิ ไหนดูสิ อ่าไหนดู ก๊อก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  เปิดประตูดู มีใครหรือเปล่า อ้าว มีใครหรือเปล่า ไอ้ ใครวะ มนุษย์เหรอ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ความคืบหน้าการรับฤาษี การติดต่อครั้งแรกประสบความสำเร็จเพื่อนบ้านใหม่ของเราดูเหมือนจะเป็นมิตรนะ แต่ขี้อายสุดๆไปเลย พวกเขาจะต้องการการเกลี้ยกล่อมสู่อาณาจักรของเราอะนะ เฮ้ย คืออะไร ส่งอาหาร ส่งอาหารที่ไม่ซ้ำกันสามอย่าง ต้องเป็นคุณภาพ โอ้โห คุณภาพดีมากบวกสี่หรือสูงกว่า What the fuck โอ้โห เรายังทำอาหารคุณภาพดียังไม่ได้เลยไง เออ การตกแต่งแล้วก็เปิดไฟเทศกาลก็คือ โอ้ เขาต้องต่อไฟฟ้าให้เขาด้วยเหรออันนี้ เออ ต่อไฟฟ้าให้เขาก็น่าจะได้อยู่มั้งครับ <laughs> เออ แต่ว่าเอาอาหารไปให้นี่สิ อาหารเรายังจะไม่มีกินมีใช้เลยนะ เออ มันก็เลยแบบนี้ เอ้ย แบมบอสตรงนี้ เราสั่งเขาจับมาหรือยัง จับมาแล้วเลี้ยงดู สี่ตัว เอ้ย สามตัวน่าจะเพียงพอป่ะเนี่ย เออ ตอนนี้อาหารของเราเหมือนจะไม่ ไม่พอนะ เพราะว่ามันเยอะเกินไปแล้ว อ่ะ ไหนดูสิ รับใครมาหรือเปล่า อุ้ย อาหารเลเวลสี่ มาพอดีเลย อ่า เอาออกมา เอาเอาไปให้เขาสักหนึ่งอย่างใช่ไหม เอาเราเลือกไม่ได้เหรอ ถามจริง อันนี้ก็คือ skin เลือกวัตถุดิบ เอ้า ผมจะให้อ่ะ ผมก็มีอยู่อ่ะ เออ หรือว่ามันต้องเอาไปเก็บก่อน ไหนดูซิมีคนเอาอาหารไปเก็บหรือยัง เออ ไม่มี เอามาเก็บแล้วครับ เอามาเก็บแล้ว เออ เอามาเก็บแล้วทำไมผมถึงให้ไม่ได้ เออ หรือว่ามันต้องต่อไฟก่อน ไม่รู้เหมือนกันนะ เออ ลองต่อไฟให้เขา สักแป๊บหนึ่งก็แล้วกันนะ อ่ะ ต่อ ต่อสัญญาณไฟมา หกสิบ วัตต์เอง ไม่น่าใช้เยอะหรอกครับ หกสิบ วัตต์นะ เออ อย่ามากินไฟบ้านเราเยอะนะ บ้านเรายิ่งประหยัดไฟอยู่ ช่วงนี้ค่าไฟแพง ในเมื่อตอนนี้ เอ่อ เรายังไม่มี เอ่อ พื้นที่ที่มันร้อนที่เราจะต้องใส่ชุดป้องกันนะนะ เราก็มาทำการอันนี้ดีกว่าครับ เออ เออ ผลิตเสื้อผ้ากันหนาวนะครับ ผลิตเสื้อผ้ากันหนาวให้กับดูบิแคนของเรา อ่า ตรงนี้ไง เอ้ย เพียงพอหรือเปล่าเนี่ย ไหนดูซิ เออ ผลิตเสื้อผ้ากันหนาวตรงนี้ หมายถึงเพียงพอหรือเปล่า นี่หมายถึงไฟนะ ไฟที่เราจะใช้เนี่ย เออ มันไม่น่าจะใช้ไฟเยอะป่ะ มันเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตรงนี้มันใช้เท่าไหร่ โอ้โห ตรงนี้มันเกินมาเยอะแล้วครับ มันทุบด้วยครับ มันกำลังทุบด้วยช่วงนี้ เออ ตรงนี้ก็ พันแปดร้อย เออ ตรงนี้ โอ้โห ตรงนี้ไม่ค่อยได้ใช้นะ น่าจะเอามาต่อได้อยู่ เออ ไป ปืนๆใช้ไป มาต่อไฟตรงนี้ให้มันเรียบร้อยนะ จัดการสร้าง อ่ะ อ่ะ แล้วตรงนี้เดี๋ยวเราจะเจาะมันขึ้นไปอีกนะ อุ้ย ตรงนี้มันมีเครื่องสร้างไบ ไบโอบอทนะ ตัวนี้ ผมเคยเล่นอยู่นะครับ ตัวนี้มันจะส่งนี่ครับ เชื้อโรคสปอร์ซอมบี้ครับ ใส่เข้าไปแล้วมันก็จะสามารถสร้างออโตบอทออกมาช่วยเราในการสร้างในอาณาจักรของเราได้ด้วยครับ เป็นอะไรที่ดีมากๆเลย ออโตบอท อ่ะ โอเค จัดการสร้างเสื้อสร้างชุดกันหนาวมา อ่า หนึ่งชุดก่อน เอา เอามาสักหนึ่งชุดก่อนนะ อ่า แล้วก็ทำการวิจัย เดี๋ยวเราจะวิจัยเจ้าสิ่งนี้ไหม อาหารเนี่ย เออ ระบบอาหาร หรือว่าจะวิจัยระบบ เออ เราจะต้องวิจัยระบบแก้วไงนี่ไง เออ สิ่งที่เราต้องการ เพราะว่าเราต้องการแก้วเพื่อที่จะมาทำพลังงานโซลาร์เซลล์ก่อนนะทุกคน ถ้าเรามีพลังงานเราก็จะสามารถทำทุกอย่างได้ดียิ่งขึ้นนะ อ่ะ ตรงนี้มันเสร็จเรียบร้อยใช่ไหม อ่ะ เพิ่มงานเป็นเลเวลเจ็ด ใครก็ได้มาทำการถักทอดิ ผมอยากจะเห็นว่าเขาจะถักทอยังไงอะฮะ โอเค เอลลี่ มาถักทอนี่ครับ โอ้โห เขาก็จะใช้ได้นะ ส่งเข้าไปเย็บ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 แบบนี้นะ เออ มันก็เราก็จะได้มีที่ทำชุดสำหรับอาณาจักรของเราเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชม โอเคครับคุณผู้ชมก็สำหรับ Oxygen Not Included Space Out DLC ดาวหนาวเหน็บ part นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะ เออ part หน้าการวิจัยแก้วของเราก็น่าจะเสร็จสมบูรณ์ แล้วผมเตรียมพื้นที่ไว้สำหรับทำแก้วแล้วนะครับ ที่ผมขุดไว้ตรงนี้เนี่ย เออ ตรงนี้นะ นี่ไง เออ เราจะทำแก้วบริเวณตรงนี้นะ ที่มันจะเย็นๆนะนะ โอเค เราจะได้สร้างโซลาร์เซลล์กันสักทีนะ ครับ สำหรับ part นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แหละครับ ไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าครับผมไปกับนี่ไง การถักทอของเอลี่กันแล้วกันนะ bye ครับผม